กินไฟเบอร์อย่างเดียวลดดื้ออินซูลินไม่ได้ค่ะ นี่คือเรื่องจริง สุขภาพไม่ใช่เรื่องของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะใช้ยาอาหารเสริม หรือปรับพฤติกรรมด้วยตัวเอง สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพฤติกรรมที่ดีและวินัย ถ้าคุณอยากมี six pack คุณสามารถทำ body weight เองที่บ้านก็ได้นะ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าทำยังไงคุณถึงจะมี six pack ได้ และคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่เร็วขึ้น ก็อาจจะต้องไปที่ฟิตเนสและให้เทรนเนอร์ช่วยแนะนำใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยหรือนวัตกรรมที่ช่วยให้คุณถึงผลลัพธ์ได้เร็วขึ้น แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือพฤติกรรมของคุณเองนั่นแหละค่ะ โปรแกรม Feel Great ก็ไม่ใช่ของวิเศษที่จะทำให้ทุกคนหายจากโรคอะไรได้นะคะ ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันกับการปรับพฤติกรรมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนก็มีปัจจัยพื้นฐานไม่เหมือนกันค่ะ เราช่วยให้คุณปรับพฤติกรรมได้ง่ายขึ้น เช่น ถ้าคุณไม่อยากให้ระดับน้ำตาลในเลือดหลังทานอาหารสูง ไฟเบอร์ของเราจะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณไม่พุ่งสูง และสะดวกกว่าการทานผักจานใหญ่ๆ ก่อนมื้ออาหาร แต่ถ้าคุณสะดวกที่จะทานผักทำได้ค่ะ แต่บางคนที่ไลฟ์สไตล์เขาอยู่นอกบ้านไม่สามารถทำอาหารได้ ไฟเบอร์ซองนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะ เราคือตัวช่วยที่ทำให้ไลฟ์สไตล์คุณง่ายขึ้น ชายูนิมาเต้ที่ผลิตจากชาเยอร์บามาเต้สกัดแบบ Purify นะคะ สามารถกระตุ้น จี แอล พี วัน ธรรมชาติได้ด้วย ไว้คลิปหน้าจะเล่าให้ฟัง และเราก็สอนการทำ ไอ เอฟ อย่างปลอดภัย ทั้งหมดนี้นะคะคือระบบที่มาสนับสนุนร่วมกับพฤติกรรมของคุณ ให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ และบุ๋มก็ไม่ได้พูดเองนะคะ เรามีงานวิจัยระดับ Clinical Study ก็คืองานวิจัยกับคน ไม่ใช่แค่กับสัตว์ทดลอง เท่านั้นไม่พอนะคะ เรายังอยู่ใน พี ดี อาร์ พี ดี อาร์ คืออะไร ชื่อเดิมของ พี ดี อาร์ คือ Physician's Desk Reference เป็นตำราอ้างอิงทางคลินิกที่ใช้ในวงการแพทย์ของอเมริกา ตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสี่เจ็ด เป็นคู่มือแพทย์ที่ใช้ในการจ่ายยาที่บุคลากรทางการแพทย์ในโซนอเมริกาเหนือนะคะ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้อยู่ค่ะ ชื่อปัจจุบันที่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็คือ Prescribers Digital Reference ซึ่งสามารถดูข้อมูลได้ทางเว็บ พี ดี อาร์ ดอท เน็ต ยาและอาหารเสริมที่สามารถบรรจุใน พี ดี อาร์ ได้ไม่ใช่ใครๆก็เข้าได้ ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีงานวิจัยระดับ Clinical Study ที่มากเพียงพอ และน่าเชื่อถือเพียงพอ ถึงจะได้บรรจุอยู่ใน พี ดี อาร์ ค่ะ และแน่นอนว่าชุด Feel Great ของเราอยู่ใน พี ดี อาร์ ทั้งสองผลิตภัณฑ์เลยค่ะ แล้วอาหารเสริมทั่วไปกับอาหารเสริมที่อยู่ใน พี ดี อาร์ มันต่างกันยังไงอะระดับการตรวจสอบอาหารเสริมทั่วไป ผ่าน อย.สำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ อาหารเสริมที่อยู่ใน พี ดี อาร์ อย่าง Feel Great ผ่านการประเมินระดับ Clinical Study และมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ชั้นสูง ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากได้ลิงก์เพิ่มเติม ทักหาบุ๋มได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลเสมอ และไม่มาม่ากับบุ๋มนะ บุ๋มน่ารักจะตาย หรือถ้าอยากเช็คข้อมูลเพิ่มเติมอ่ะ ลองถาม ChatGPT ดูก็ได้นะ แล้วถ้าคุณอยากได้ตัวช่วยที่ทำให้คุณปรับพฤติกรรมได้ง่ายขึ้นแบบมีงานวิจัยรองรับแบบนี้ บุ๋มพร้อมให้คำปรึกษาและอยู่ข้างๆคุณตั้งแต่วันแรกจนถึงผลลัพธ์ของคุณเลยค่ะ พิมพ์สนใจหรือทักหาบุ๋มได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน บาย